มาค่ะน้องๆเสร็จเร็วได้ลุ้นเร็วอ้าว จะเหมือนกันซะแล้วนะเซตนี้ เอาแล้วเมื่อคืนไม่มาเนาะไอ้ดาวปกเนาะเมื่อคืนไม่ได้ให้ไปดาวปกเนาะ013โอ้เสียดายเสียดายพุดๆแล้ววันนี้ทำไมมาอีกเนาะ เนี่ยเป็นเลขเดิมๆไม่ชอบอีกละ โอ้ยตายตาย โอ้ยขอตัวใหม่หน่อยไม่ได้หรอคะ ไม่รู้นะทำไมทำมันได้น้อยน้อยได้น้อยแต่ละตัวอันนี้นี่รอบนี้กลัวจริงๆกลัวจริงๆ แต่ลาวกาชาดเราตามนี้เลยนะคะ นะ ขอให้มา4 5เด้ง10เด้งเลยในนี้มาหมดทุกตัวเลยเนาะขอนะ ของดาวกาชาดนะคะน้องๆแต่ดาวีของเราสิยังจะมาตัวเดิมอีกเหรอ อ้าวขอให้มาทีเถอะเนาะ เมื่อคืนมาเลยค่ะน้องๆ39เนาะ39กับอะไรนะ72เนาะ เราก็เอาตัวเด่นๆพอว่าได้อย่างเนี้ยพี่ก็ต้องลงอย่างนี้เนาะ เห็นไหมฝืนทุกที ฝืนบางครั้งก็ฝืนบางครั้งก็ ไม่ฝืนปล่อยเอ๊ะบางครั้งที่ไม่ฝืนก็แหมมาไอ้ที่เราไม่เอามาเนาะ เมื่อคืนเนี่ย2เสียดายจังจริงๆเลยก็มาจริงๆเนาะ เสียดายปุดๆไม่น่าเลย2นะ2 2แต่ก็คู่กับ7ที่เป็นเลขเราไม่มีไม่เป็นไรถ้ามา2 3นี่สิจะเสียดายมากเนาะ23 24แต่เมื่อคืนก็มา ก็4ก็เข้านะคะแต่ว่าเป็นเลขวิ่งเนาะ ใครเราจะมาวิ่งอ่ะวิ่งไม่ทันเขาหรอก เหนื่อยตาย วิ่งไปก็ขาดทุนถ้าวิ่งตัว2ตัวก็โอเคเนาะอย่างวิ่ง3กับ4บนล่างเนาะเมื่อคืนนี้ได้นะคะน้องๆเนาะ เลขเจาะก็เริ่มจะไม่เข้าแล้วนะแต่ลาวกาชาดของเราปังทุกวันเนาะ ดีกว่าดาวีแล้วทีนี้ ด่ามันเลยใครบอกมันไม่อยากจะเข้าเนาะ ทำอ่ะไม่เข้านี่ก็เสียใจอยู่นะจะเข้าแต่รูดตัวเดียวนี่มันไม่ได้นะขาดทุนนะดาวี เธออายลาวกาชาดเขามั่งเด้อ ลาวกาชาดเขาเข้าทุกวันนะ2เด้ง2เด้งทุกวัน บางครั้งก็แตก3ตัวเลยนะดาวีของเราไม่แตกนานแล้วเนาะ3ตัวนี้เนาะ ไม่ใช่เป็นเดือนแล้วค่ะน้องๆเนาะ น่าจะเข้าให้เรามั่งเนาะ อ่ะดูให้เต็มๆนะคะน้องๆ เราจะได้ลุ้นกันเร็วๆวันนี้พี่ทำเร็วก็เสร็จเร็วก็โอเคเนาะ จะได้ทำอะไรสบายๆ ทีนี้ไปง่วงอีตอนเริ่มทำไอ้ชุดไอ้นั่นแล้วโอ้พี่เอาเลขละเมอดีกว่าพี่จะทำตอนดึกๆนะ จะให้ง่วงสุดๆจะเขียนผิดเขียนถูก <laughs> เข้าดีจริงๆแล้วน้องๆพี่ก็ได้นั่นด้วยนะ มันก็ดีนะมันก็ดีไปอีกแบบแต่ว่า มันถ้าเกิดมันไม่เข้านี่สิแต่ว่าเข้าทุกครั้งนะ ถ้าเกิดพี่ ถ้าเกิดพี่ละเมอแล้วเข้าทุกครั้งเอาขอขำหน่อยนะคะน้องๆตามเลขละเมอนะคืนนี้นะพี่จะทำให้แบบสุดฝีมือเลยเนาะรอให้ง่วงๆนะคะน้องๆประมาณนี้นะคะขอบคุณค่ะ